กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ ควายนำโชคนะครับ ควายนำโชคนะครับ บนล่างนะครับ งวดนี้นะครับให้มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เก้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ควายนำโชคบนล่างแนวทางการเสี่ยงโชค แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับสองตัวนะครับ บนล่างนะครับท่านผู้ชม หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ให้มานะครับ ห้าสอง แปดหก สามเก้า ห้าเก้า เก้าหก แปดเก้า ห้าสอง แปดหก สามเก้า ห้าเก้า เก้าหก แปดเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชม ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ยังอยู่กับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้านะครับท่านผู้ชม ล่างเน้นๆนะครับ ล่างเน้นๆนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ เน้นเลยนะครับ แปดศูนย์ ห้าสอง แปดเจ็ด แปดศูนย์ ห้าสอง แปดเจ็ด แปดศูนย์ ห้าสอง แปดเจ็ด นะครับ ล่างเน้นๆ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ หมานหมานเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวย กราบสวัสดีครับ